<laughs> สวัสดีครับยอดวิชา ก่อนอื่นต้อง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 รายงานผลให้เราทราบก่อนครับว่าไฟนี้เป็นไง
ครับผมสวัสดีครับผมยอดวิชาสอสนั่นฟาร์มนะครับ
ครับ
ชนะน็อกยกที่สองครับผม
โอ้
ครับผม
คุณเคยชกในกติกานี้มาก่อนไหมครับ
ครั้งแรกในชีวิตครับพี่ตื่นเต้นดีครับตื่นเต้นมากเลยกดดันเยอะเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่พี่
อ่าฮะทำไมรับเออทำไมรับทำไมรับชกในรูปแบบนี้ทำไม
อ่าผมว่ามัน มันมันมัน มันท้าทายครับแล้วก็เขาให้ ให้เงินเราเยอะ
เออ
ใช่พี่เขากล้าสู้ไงครับ
ครับอันนี้ผมเข้าใจธรรมดาเพราะว่าการชกมวยคือการทำงาน
ถูกต้องครับพี่
ถ้าเกิดผลตอบแทนมันได้ในแบบที่เราโอเคมัน
คาดอ่าที่เราตั้งไว้อ่ะใช่ใช่แล้วก็รับครับผม
มันก็เป็นงาน <laughs> มันย่อมเป็นจ็อบที่ดีอยู่แล้ว
ถูกต้องพี่ครับ
แต่ทีนี้ผมถามนิดนึงคุณกังวลใจไหมก่อนชกเนี่ยคุณจะกลัวแพ้อะไรเงี้ยมีไหมผม
โอ้พี่คิดคิดเยอะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยกังวล
อ่าฮะ
เพราะว่าเรากลัวไปทำออกมาไม่ดี
อ่าฮะ
กลัวเจ้าของโปรโมเตอร์รายการกลัวไม่ชอบแล้วก็กลัวออกพลาดโดนน็อกอะไรเงี้ยเพราะเป็นนมนมเล็กครั้งแรกครับผม
อืม อืม อ๋อคุณ
ใช่
นวมประมาณนี้คุณชกเป็นครั้งแรกเลย
อันนี้เล็กๆกว่าอีกนะพี่อันเนี้ยบางมากเลย
เอาบาง
จริงพี่
เล็กกว่าสี่ออนนี่เหรอ
จริงครับ
โอ้โห คุณโดนคู่ต่อสู้ต่อยโดนบ้างไหม
โดนโดนตรงนี้โดนทีหนึ่งแบบรู้สึกได้เลยพี่
ว่ามัน
มึนมึนเลยครับผม
ถ้าเป็นแบบแปดออนที่เราชกกันอยู่ประจำเป็นไง
ก็จะไม่มีไม่มีไม่มีอาการครับ
ไม่เท่าไหร่นะ
ใช่
สะกดไม่อยู่นะ
อ่าครับผม
แต่นี่แบบมีมึนหน่อย
ใช่พี่มีสะดุ้งมีสะดุ้งพี่ครับผม
มี มีมึนหน่อยเอ่อคราวนี้ พอตลอดเกมการชกเท่าที่เราสังเกตนะอันนี้ผมสังเกตหลายๆหลายๆช็อตหลายๆจังหวะนะ
ครับผม ครับพี่ครับพี่
เหมือนกับตัวก๊อฟเองไม่ซ้ำ
ครับผม
เออเพราะอะไร
ก็ ก็ตอนแรก ตอนแรกเขาเขาขอ
อืม
ขอคุยกันว่าไม่ซ้ำ
อือฮึ
ชกในการรายการมวยไทย
อ่าฮะ
แต่รายการเป็นคาราเต้คอมแบท
อ๋อ
อ่าผมตอนนี้เจ้าของรายการบอสโปรโมเตอร์ เขาอยากให้ผมชนะน็อกเพราะว่าอยากให้ผมทำเลยไม่อยากแบบออมมืออะไรประมาณนี้ครับเขาอยากให้โชว์เต็มที่ไปเลย
อือฮึ
น็อกได้คือน็อกประมาณนี้ครับ
อืมเพราะมีหลายจังหวะเหมือนเขา
ครับผม ใช่ใช่ผมก็ผมชกไปด้วยผมได้ยินเขาพูดมาเขาก็ตะโกนมาว่าทำเลยทำเลยทำเลยประมาณนี้ครับ
อืม เพราะทางบอสเขาบอกเป็นคนสั่งเลยบอกเฮ้ยคุณทำได้เลย
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
โอ้ คุณชนะน็อกคุณรู้สึกยังไงบ้าง
หนึ่งแหละมันปลดล็อก
อืม
ปลดล็อกความกดดันในใจตัวเองเพราะว่าเรากดดันหลายๆอย่าง
อืม อืม
กลัวพลาดและเป็นรายการครั้งแรกในชีวิตด้วยครับผมนวมเล็กด้วย
อืม อืม
ครับผม
คุณก็กลัวมีปัญหาอะไรต่างๆนานาตามมา
ถูกต้องพี่กว่ามันต่อยมวยพี่มันก็เหมือนเหมือนเรากล้วยปิ้งอ่ะขายกล้วยปิ้งมีพริกได้พี่
เออ
ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
เออเกิด
พลาดโดนหมัดของเขาเราก็หลับได้พี่
เออซึ่งก็ไม่รู้ในโลกโซเชียลจะวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์
อ่าอ่าใช่ถ้าเราพลาดโดนหลับหลับโดนน็อกขึ้นมาก็โดนด่าอีกประมาณเนี้ย
ชกเสร็จคุณให้คะแนนคุณในไฟนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ยังไม่เต็มร้อยเพราะว่าเรากดดันเราทำไม่ออกทำออกมาไม่ดี
ถ้างั้นสักเท่าไหร่ครับ
สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ก็ยังถือว่าไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะก็ถือว่ากลางๆนะ
ใช่ อ่าใช่กลางๆพี่
อืม
ครับผม
กับกติกานี้กับรูปแบบนี้
อ่ะครับผม
คุณคิดว่าไงคุณคิดว่ามันเหมาะกับคุณไหม
ขออีกสักสองไฟต์ไฟต์สองไฟต์ก็ได้ เพราะว่ามันมันจะเข้าทางเราไหม
อือฮึ
แต่ตรงที่มันมันสะใจตรงตรงลูกเดียวพี่ ตรงได้ซ้ำ
ตรงไหน
จริงๆพี่ ผมเพิ่งมีแบบมี feel feel เนี้ย
เอ
feel อยากซ้ำ
อ
feel อยากซ้ำใช่ไหม
อ่ะจริงพี่เพราะเขาบอกคำเลยแม่งแบบแรงมาจากไหนไม่รู้มันกดเอากดเอา
ใส่ใจเลยเฮ้ยแสดงคุณแบบนะ
ใช่
สะใจ
จริงจริง
คุณต่อยพวกแบบห้ายกสามยกนี่มี
มีมีลูกแต่
มีมีจังหวะอยากจะซ้ำหนีหลายทีมกันนะ
มันมีแต่เราทำไม่ได้
เออทำไม่ได้นะ
แต่พอแต่พอแต่พอเป็นพอเป็นคาราเต้คอมแบทปุ๊บ
อ่า มันมันห้าวิ
เออ
ปื๊บเลย
คือแบบเราทำได้เราออกอาวุธได้เลย จะไม่เตะอะไรก็เตะท้องเตะแต่ห้ามเตะหน้าเห็นเขาพูดมานะ
อ่า
แต่ต่อยหมัดต่อยได้นะต่อยหมดเลยศอกทำได้หมดเลยครับผม
โอ้โหนี่นี่เหมือนเหมือนเหมือนตอบโจทย์คุณในระดับหนึ่งเลยนะ
ถ้าได้ซ้ำ
เออคุณยังไม่อยู่ในสถานการณ์ที่แบบ
โดนโดนอ่าใช่ครับจะไม่อ่า
อยู่ข้างล่างบ้าง เออเราเราคิดอยู่ในใจไหมถ้าเกิดเราอยู่
ผมก็
เป็นฝ่ายเสียเปรียบทำไง
มันมันมันมีจังหวะหนึ่งคือ ในห้าวิเราเราห้ามรับอย่างเดียวอ่ะ ดิ้น
อืม
ดิ้นหลบอะไรเงี้ยบวกได้ แต่ถ้ารับเราก็โดนโดนปรับแพ้เลยเพราะว่าเหมือนไม่สู้
อืม อ๋อ
ก็ที่ผมโชว์เมื่อกี้พี่เห็นไหมเขาเขาเขาแบบเขารับอย่างเดียวอ่ะเขากรรมการก็เลยปรับแพ้ไปเลย
อ๋อ อ๋อ เนี่ย เราเตา
ใช่พี่
ไม่มีเลย <laughs> โอเคอ่ะโทษทีสุดท้ายนะครับไฟนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกในกติกาคาราเต้คอมแบท
ครับผม ครับผม
แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก
ครับ
สำเร็จมากๆไอ้อีกนิดนึงเออโปรแกรมหน้าไฟถัดไปของคุณคือที่ไหนครับ
ครับผม อ่า เท่ารายการเดิมครับ ที่จีนครับเออไว้เฉินฉีครับผม
ที่จีนเดี๋ยวก็มันเป็น
ใช่ครับ
อี เอ็ม ป่ะ
ใช่ อี เอ็ม Legend ครับผม
อ๋อ อี เอ็ม เจนอ๋อไปต่อยที่จีนก็เป็น
ครับผม ใช่ใช่ครับ เขาเซ็นสัญญาไว้สองปีครับผม แต่เขาแฟร์ไงพี่ให้ผมมาต่อยที่ไทย
โอ้ อ๋อคือถ้าเกิดเขามีเขาเหมือนวางสเกจให้เราไว้แล้ว
อ่าครับแต่เขาไม่ตอนเขาไม่มีรายการเรารับรายการได้
รับรายการได้อ๋อก็คือเราไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ครับผม ใช่ใช่ใช่
คือพูดง่ายๆคือก๊อฟเองอยากจะต่อยบ่อยๆใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องผมผมขอแค่ชกบ่อยๆผมยิบเข้ายิบเก้ายิบเข้ายิบเก้าครับผม
คุณอายุเท่าไหร่อะ เขายี่สิบเก้าแล้ว
ครับผม
ก็ถ้าเกิดจะบอกว่าปั้นปลายมันก็มันก็มันก็ใกล้แล้วนะ
ก็ กำกึ่งกำกึ่งแล้วครับ
เอากำกึ่งแล้ว
นะครับผมใช่
ก็คืออยากจะเก็บเงินให้มากที่สุด
ผม ใช่ครับพี่ผมอยากเก็บเงิน อยากเก็บเงินให้เยอะที่สุดในภายในสามสี่ปีเนี้ย
อืม
เราไม่รู้อนาคตของเราหรอกว่าเรา
เออ
จะยังชกได้หรือเปล่า บางครั้งเราพลาดแขนขาหักอะไรมากรามหักมันต้องพักยาว
เออ เออ
ช่วงนี้กบโกยได้ก็ขอกบโกยก่อนครับ
มันก็ไม่มีประกันสังคมสำหรับเราเลยนะ
จริงจริงพี่นักมวยไม่มีเพราะมันเป็นการต่อสู้พี่
โอ้
ครับผม
ไปต่อยที่จีนพอจะบอกเราได้ไหมครับต่อยกับใคร
ตอนนี้เขายังหาคู่ชกไม่ได้ครับ แต่
โอเค
อาจจะจริงจริงจริง
แต่คุณต้องไปต่อยแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่
<laughs> เดี๋ยวต้องหาหาคู่ชกมารับเราละ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่
ครับผม
โอเคสุดท้ายนี่ครับคุณแม่ไฟนี้หลายๆคนก็คงจะเห็นความสะใจในตัวคุณ
ครับผมครับผม
มีอะไรจะฝากบอกแฟนๆที่เขารอเชียร์คุณอยู่ครับ
ก็ผมอยากขอบคุณแฟนมวยยอดวิชาสอสนั่นฟาร์มครับอยากให้ฝากเชียร์ผมสัก อีกสักครั้งหนึ่งผมก็จะทำให้เต็มที่ผลกับผลงานครับ ถ้ามีรายการ คาราเต้คอมแบกอีกครั้งก็จะกลับมาต่อยเหมือนเดิมครับผม
หวังว่าจะมีรายการบ่อยๆตามที่คุณต้องการนะครับ
ใช่พี่ใช่ครับใช่ครับพี่ใช่ครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ